สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะคะ ของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สำราญแม้นพ่วงค่ะ
พี่สำราญนะคะ อายุเท่าไหร่เอ่ย
56 ปีค่ะ
56 ปีนะคะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
อยุธยาค่ะ
อยุธยาเนาะแล้วก็มีอาชีพอะไรคะ
ค่ะ ค้าขายค่ะ
ค้าขายเนาะคุณพี่ขายอะไรอยู่คะ
อาหารตามสั่งและของโชห่วยค่ะ
โอเคค่ะ นี่นะคะก็ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านลูกค้านะคะ ที่ลูกค้านะคะมีอาชีพเป็นขายอาหารตามสั่งนะคะตะกี้มาก็กำลังผัดข้าวอยู่พอดีนะคะ แล้วก็ขายของโชห่วยนะคะ ก็ก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะคุณพี่มีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ตามสะโพกแล้วก็ตามหัวไหล่ค่ะ
ค่ะ ปวดสะโพกกับหัวไหล่นะคะปวดมานานได้ยังเอ่ย
ค่ะ ประมาณปีกว่าๆค่ะ
ปีกว่าๆค่ะแล้วตอนที่คุณพี่ปวดไหล่อะค่ะคุณพี่ยกแขนได้ประมาณไหนคะ
แค่ประมาณแค่นี้ค่ะ
ได้แค่นี้แต่หลังจากที่ทานดีบูนไป5วันเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ยกสุดเลย
แกว่งแขนให้ดูได้ไหม
ได้ค่ะ
แกว่งได้นะคะเห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากถ้าเกิดเราเจ็บเราจะแกว่งแบบนี้ไม่ได้เนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนอนที่ปวดสะโพกคะตอนเดินทรมานมากๆไหมมันเดินยังไงคะ
มันก็ เวลาเดินแล้วมันก็ขึ้นตรงนี้ยังขึ้นลำบาก น้องนิชายังเห็น <chuckles>
อ๋อค่ะเดี๋ยวลองให้พี่สาธิตให้ดูได้ไหมคะว่าตอนที่มีอาการปวดเดินขึ้นบันไดมันยากขนาดไหนคะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่เขาสาธิตให้ดูนะคะว่าตอนที่มีอาการปวดสะโพกเดินขึ้นบันไดแบบไหนนะคะอ๋อจะเดินลำบากแบบนี้นะคะ นี่นะคะเป็นอาการตอนก่อนทานดีบูนนะคะแล้วเดี๋ยวหลังทานค่ะเป็นยังไงบ้างคะเดินได้คล่องนะคะคุณพี่ก็บอกว่าตัวเบาขึ้นสามารถเดินได้คล่องขึ้นเดินได้เลยค่ะหลังจากที่ทานดีบูนเดินยังไงบ้างคะเดินตัวคล่องเลยนะคะเห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะอ๋อแล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ไงคะ
ค่ะ <chuckles> อ๋อ ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
คือว่าพี่สาวเป็นคนแนะนำ
อ๋อพี่สาวแนะนำมาอะฮะคือพี่สาวทานอยู่
จากเชียงราย ว่า ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ดี
อือฮึ อืม ค่ะอ๋อ
ลองทานดู
อา
คนเชียงรายทานกันเยอะ แล้วบังเอิญก็มีน้องสาวเขามาส่งไอ้ดีคอนแทค
อ๋อค่ะ ค่ะ
เป็นบริษัทเครือเดียวกับดีบูนเขาเห็นสภาพร่างกายของเราว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนมันปวดมันเมื่อยล้าวไปในเนี้ยในร่างกายเงี้ยแล้วตอนนี้เราก็ลองทดลองกินดู
อือฮึ ค่ะ อืมค่ะเรียกได้ว่ารู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนผ่านพี่สาวพี่สาวบอกว่าคนเชียงรายทานเยอะแล้วก็เห็นผล
จ้ะ
เราก็เลยตัดสินใจลองทานนะคะ
จ้ะ
แล้วหลังจากที่คุณพี่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะที่ว่าเห็นผลตั้งแต่กี่ซองแรกคะ
5 ซองค่ะ
5ซองนะคะ1กล่องมันมี5ซองเรียกได้ว่ากล่องแรกเท่านั้นนะคะจากเป็นมา1ปีกว่าเนาะมีอาการปวดไหล่กับปวดสะโพกอาการเบาขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันเบายังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
รู้สึกว่าพอทานเข้าไปแล้วตัวมันจะเบาๆรู้สึกว่าแข้งขา
อือฮึ เบาขึ้นจากที่เมื่อก่อนตอนที่เราทรมานเดินยากไหมคะพี่
ยากตอนนี้แข้งขาเริ่มเบากระปรี้กระเปร่า <chuckles>
ยากใช่ไหม อ๋อกระปี้กระเป๋าขึ้นนะคะแล้วไหล่ล่ะคะจากที่เคยเจ็บหนักเป็นยังไงบ้าง
ไหล่มันก็มีเป็นบางครั้งบางครั้งมันก็
ค่ะ
แบบว่ามันก็ยังมีอาการหนักๆหน่อยๆ
ค่ะเพราะว่าเราผัดนะคุณพี่เขาผัดข้าวอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเรียกได้ว่าทานก็คือดีขึ้นดีขึ้นมาก
จ้ะเพราะ ใช่ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะคะแล้วสินค้าดีๆแบบนี้ค่ะพี่ได้มีการบอกต่อกล้าบอกต่อกับเพื่อนๆหรือว่าญาติๆไหมคะ
กล้าค่ะ การันตีเลยค่ะ
กล้าเนาะ การันตีเนาะเรียกได้ว่าเรากินจริงเห็นผลจริงใช่ไหมคะ
<chuckles> ปกติ
ค่ะ
เราจะไม่ใช่เป็นคนที่ทานอะไรได้ง่ายๆ
อือฮึ
แต่บังเอิญพี่สาวเป็นคนแนะนำ
ค่ะ
ไม่ใช่หน้าม้านะคะ
ค่ะ
ตัวเองได้ทานแล้วแล้วก็เห็นผล
อือฮึ อือฮึ
ถึงได้ ออกมาการันตีว่าของเขาแน่
ค่ะ
จ้ะ
แล้วหลังจากที่เราได้ทานเราได้โทรกลับไปหาพี่สาวไหมคะว่าเราลองทานแล้วนะมันดีจริงๆนะอะไรเงี้ย
โทรบอกค่ะ
อ๋อค่ะแล้วพี่สาวว่าไงบ้าง
พี่สาวเขาก็บอกเออดีดีมีตังก็กินไปเถอะดี <chuckles>
อ๋อค่ะเรียกได้ว่าก็พี่สาวก็มีความสุขขึ้นเห็นน้องสาวใช้ชีวิตได้ปกติเนาะค่ะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะการันตีว่าไม่มีการว่าจ้างใดๆทั้งสิ้นเนาะถ้าไม่ดีจริงเราก็ไม่กล้าพูดเนาะเราพูดออกมาได้ไหมจากใจว่าสินค้านี้ดีถ้าเราไม่ได้ทานจริง
จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ <chuckles>
ค่ะถ้าถามความมั่นใจอะค่ะว่าสินค้าดีบูนเนี่ยจะช่วยในเรื่องแก้ปวดข้อปวดเข่าปวดสะโพกคุณพี่มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
มั่นใจก็ 80% ค่ะ
80% นะคะแล้วถ้าเกิดอยากให้พี่อะค่ะ
ค่ะ
แนะนำนะคะเพื่อนบ้านนะคะว่าถ้าทานสินค้าตัวนี้ผิดหวังไหมคะ
ไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนี่นะคะเป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะเคยมีอาการปวดไหล่กับปวดสะโพกทานเพียงแค่กล่องแรกนะคะเบาขึ้นปัจจุบันพี่ทานหมดไปกี่กล่องคะ
4 กล่องค่ะ
4 กล่องเรียกได้ว่าหมด4กล่องคืออาการใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ก็
มีความสุขขึ้นเดินเหินได้คล่องขึ้นนะคะแล้วก็
จ้ะ <chuckles> เบาตัวขึ้น
ค้าขายเบาตัวขึ้นเนาะค้าขายได้มีความสุขขึ้นว่างั้นเถอะนะคะโอเคนะคะ
จ้ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะก็เปิดใจให้ดีบูนนะคะช่วยฟื้นฟูนะคะตัวเคสนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะที่มาสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้ดีบูนดังมากๆนะคะมีคนออกมารีวิวทั่วประเทศนะคะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะวันนี้ไม่เพียงแค่คุณพี่มาแชร์ประสบการณ์การทานนะคะยังจะมายืนยันนะคะว่าทานจริงๆเห็นผลจริงก็จะมาแกะให้ดูกันเลยนะคะว่ามีการทานจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่เขาแกะให้ดูเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ ที่1กล่องจะมีกี่ซองคะ
5 ซองค่ะ
5ซองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัย 100% นะคะตัวนี้มีอย.นะแล้วก็จะจำหน่ายมาแล้ว10 ปีตัวนี้การันตีจากผลลัพธ์ลูกค้าทั่วประเทศให้เลยอ่ะ
กรรไกร
คุณพี่เดี๋ยวเขาก็จะมีมันจะฉีกด้านข้างได้นะคะนี่ตรงนี้นะคะ
ส่วนมากจะถนัดกรรไกร
ใช่ค่ะ อ๋อปกติพี่เขาตัดกับกรรไกรนะ
<chuckles> ใช้กรรไกร
โอเคค่ะพี่เขาชงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถือให้นะคะ
ค่ะ
ก็ชงหมดซองนะคะชงดื่มวันละ
1 ซองค่ะ
1ซองเท่านั้นนะคะถือว่าน้อยมากๆเนาะค่ะ
หลังอาหารเช้า
เพราะว่าเป็นสูตรเข้มข้นทานน้อยเห็นผลไวนะคะอ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่เทน้ำประมาณไหนคะปกติที่ทานอยู่
ค่ะ จะใช้น้ำไม่ถึงครึ่งแก้วค่ะ
น้ำไม่ถึงครึ่งแก้วนะคะจริงๆทานน้ำประมาณครึ่งแก้วหรือว่าประมาณนี้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็คนนะคะให้คุณพี่เขาคนเลยนะคะผงจะเป็นโชว์ขึ้นนิดนึงค่ะโชว์เลยผงเป็นสีอะไรคะ
ค่ะ สี เหลืองอ่อนๆก็กินง่ายค่ะ
ค่ะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ ทานง่ายเนาะนี่ก็เป็นอีกเสียงยืนยันว่าหลายๆท่านอาจจะมีความกังวลนะคะว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนเป็นแบบชงเนี่ยจะขมจะคาวจะเฝื่อนหรือเปล่านะคะนี่เป็นเสียงยืนยันนะคะว่าทานง่ายขมไหมคะ
ไม่ขมค่ะ
คาวไหมเอ่ย
ไม่คาวทานเฉยๆจ้ะ
ไม่ขมไม่คาวนะคะรสจืดเนาะ ค่ะโอเคค่ะตอนนี้ก็คนให้ละลายนะคะแล้วก็คุณพี่เขาจะชงดื่มให้ดูกันเลยนะคะ ดื่มเข้าไปแล้วนะคะ เรียกได้ว่านะคะ เป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลย ทานน้อยเห็นผลไวสูตรนี้เข้มข้นนะคะ ใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะ
คั่วหน่อยเสียดาย
เอากลัวหน่อยเสียดายนะคะ เห็นไหมคะว่าของดีนะคะ ก็คือต้องเอาให้หมดนะ
<chuckles>
หมดลงไปแล้วนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ เปิดใจให้ดีบูนนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพท่านนะคะ รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กและลูกค้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะว่าในเคสถัดไปนะคะบุ๊กจะตามไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไร แต่วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ